ครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่หกหกเก้าแล้วนะครับ มีพระสวยๆนะครับ ยี่สิบหก รายการมานำเสนอนะครับ พร้อมรายการหนึ่งของสะสมนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังจะไป ธุระที่กรุงเทพนะครับ ก็อาจจะ ขุกๆขักๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไลฟ์ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว กลับมาก็คงจะเหมือนเดิมนะครับมันจะติดติดขัดๆหน่อยนะครับ นี่นะครับและ ก่อนจะรับฟังชมคลิปนะครับ นี่เลยแอดไลน์เบอร์โทรนะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับ บ้านมุงพระเครื่องลายชื่อหมูนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ M O O I M สอง นะครับ ส่งไม่ตรงปก ส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ เริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่หกหกเก้าเลยนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระเกจิทางไหนนี่ผมไม่ทราบนะครับ มียันนะข้างหลังนะครับ เนื้อออกเขียวก้านมะลินะครับ เป็นรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สอง เป็นพระสมเด็จนะครับ วัดเกตนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างดีนะครับ เนื้อค่อนข้างจัดนะครับ เป็นรายการที่สองนะครับ รายการที่สาม ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นเกจินะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับ ด้านหลังมียันแบบนี้ แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ เขามีเขียนแต่ว่าเป็นคล้ายๆยันนะ ไม่ใช่เขียนนะครับ เป็นยันหมดเลยนะครับ แต่ไม่ทราบที่นะครับ เป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงก็สวยงามนะครับ นี่ เป็นรายการที่สี่นะครับ เป็นเกจิท่านใดนี่ไม่ทราบนะครับ รายการที่ห้า เป็นพระขุนแผนนะครับ เป็นพระขุนแผน เนื้อขาวนะครับ ห้องนี้ผมเคยไล่นะครับ แต่มีคนถามหา ผมก็เลย จำไม่ได้ อี พี ไม่ได้เลยเอามาไล่ให้ดูใหม่นะครับ เป็นรายการที่ห้านะครับ เนื้อค่อนข้างเก่านะครับ เก่าเลยละ เนื้อผงนะครับ รายการที่ห้า รายการที่หก เป็นพระลีลายืนนะครับ ยืนสวยงามนะครับ เป็นพระกุเนื้อดินนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ รายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ด เป็นพระเนื้อผงนะครับ เป็น ด้านหน้าเป็นรูปรอห้านะครับ เป็นรูปรัชกาลที่ห้านะครับ ด้านหลังก็เป็น ทรงดินดี มีกระเทาะนะครับ มีกระเทาะมุมนะครับเนี่ย แต่นี่เป็นออกวัดพิกุลทองนะครับ ออกวัดพิกุลทองนะครับ หลวงพ่อแพรเสกนะครับ แต่ว่าเขามีกระเทาะนะครับ ออกผงและมันนิดนะครับ เจ้าของเขาเก็บไว้ไม่ดีนะครับ มีกระเทาะนิดนึงนะครับ แต่อยู่ด้านหลังนะครับ นี่เป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปด เป็นพระยอดธงนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับแต่จะเป็นวัดไหนกุไหนอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับ รายการที่เก้าเป็นเหรียญในหลวงนะครับเป็นเหรียญ รัชกาลที่เก้านะครับเป็นเหรียญอาร์มแบบนี้นะครับมาในซองเดิมๆนะครับ เจ็ดสิบสองพรรษานะครับเขียนว่าอย่างนั้นนะครับ เจ็ดสิบสองพรรษานะครับอยู่ในซองเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ ผมแกะยาก มือผมจะลำบากนี่นะครับโอ้จะแกะลำบากนะครับนี่ครับเป็นทรงแบบนี้นะครับ เป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่สิบ เป็นเหรียญนะครับเหรียญเป็นเหรียญสามนะหลวงพ่อเกษมนะครับ เขมโกนะครับปีสองเก้านะครับนี่ นี่ผมได้มาแล้วก็มีออกไปบ้างแล้วนะครับนี่เหลือเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับเป็นรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ด เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับหลวงหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านนะครับตะไบก้นนะครับผิวพรรณดีนะครับครั้งนี้ หน้าตาจิ้มลิ้มดีนะครับรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบสอง ก็เป็นพระรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับตะไบก้นเหมือนกันนะครับก็ ไม่รู้จะถึงไหนนะครับนี่รายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสาม เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นพิมพ์หล่อโลหะนะครับรูปเหมือนครึ่งซีกนะครับแบบนี้เลยนะครับตะไบก้นนะครับนี่ ความกว้างนี้น่าจะอยู่ที่ หนึ่งนิ้วเลยนะครับนี่ประมาณหนึ่งนิ้วเลยนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับนี่เป็นรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสี่ เป็นช้างนะครับเป็นช้างหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับ นี่นะครับ เป็นงานเก่านะครับแต่ไม่ทราบว่า หล่อเป็นแบบไหนนะครับนี่รายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบห้า เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทบชนแดนนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อทบชนแดนนะครับนี่ เป็นรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบหก เป็นพระนางนะครับ นางพญานะครับน่าจะเป็นพิมพ์ทรงคล้ายวัดโรงทอนะครับกุวัดโรงทอนะครับ มีบิ่นมุมนะครับตัดชิดนะครับ พิมพ์มีหูนะครับในรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบเจ็ด เป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์สันนะครับเป็นพิมพ์สันนั่งนะครับเนื้อดินนะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับสภาพผ่านการใช้นะ รายการที่สิบแปด เป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อพระพุทธนะครับหล่อโลหะค่อนข้างเก่านะครับอุดกิ่ง กุดกิ่งเป็นเหมือนอุดกิ่งทองแดงแต่พิมพ์ทรง ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับแต่พระมีอายุและเก่าดีนะครับเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบเก้าเป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตาแต่มี พิมพ์สี่เหลี่ยมแต่มีสามองค์อยู่ในสี่เหลี่ยมอันเดียวกันนะครับเป็นรูปทรงผมว่าแปลกตาดีนะครับเนื้อหาเก่านะครับออกใบลานนะครับเป็นรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบ เป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงขาวนะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับเก่านะครับแต่ไม่ทราบที่นะครับเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นพระล่วงนั่งเนื้อดินนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงเก่านะครับเป็นพระกุนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระขุนแผนเนื้อดินนะครับลงบอลทองลงทองด้านหน้านะครับด้านหลังมี ตัวคอระฆังแบบนี้ก็น่าจะเล่นกันเป็นหลวงพ่อคืนวัดสังโฆนะครับสุพรรณบุรีนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับ รายการที่ยี่สิบสามเป็นพระแผงรูปหยดน้ำใหญ่ๆนะครับพระมีด้วยกันทั้งหมด สาม หก สิบองค์อยู่ในอันองค์เดียวในอันเดียวกันนะครับเป็นรูปเป็นแผงแบบนี้น่าจะเป็นพระกุทางสุโขทัยนะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับครบยี่สิบสามรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับส่วนยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเป็นรายการพิเศษองค์ละสามร้อยบาทนะครับนี่ เป็นพระสามนั่งแบบนี้แล้วมีพระนั่งข้างหน้าอีกเป็นพระเก่าเป็นพระกุนะครับ เนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับเนื้อค่อนข้างจัดเลยนะครับ ส่วนสูงนะครับสองนิ้วครึ่งนะครับเกือบเกือบสามนิ้วความกว้างอยู่ที่สองนิ้วนะครับเป็นพระ แผงแบบนี้นะครับสามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบห้า เป็นเนื้อชินนะครับสูงประมาณสองนิ้วกว่าเป็นพิมพ์ปุหนังนะครับหรือว่าพิมพ์โมคคลานะครับส่วนสูงอยู่ที่สามนิ้วนะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสองนิ้วนะครับเกินนิ้วครึ่งเลี่ยมพลาสติกวินเทจแบบนี้เลยนะครับอันนี้เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับรายการที่ยี่สิบหกเป็นพระลีลายืนนะครับอุ้ยขอโทษนะครับ ลีลายืนเป็นเนื้อดินนะครับ กุวัดถ้ำหีบสุโขทัยนะครับแต่จะถึงยุคไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับนี่ ท่านดูชอบแล้วก็ปิดไปนะ ดูไม่ชอบก็เป็นความบันเทิงไปนะครับ เป็นรายการที่ ยี่สิบหก สามร้อย บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นพระลีลากุถ้ำหีบนะครับ ส่วนสูงก็มีประมาณสามนิ้วเลยนะครับ ครบนะครับ ยี่สิบหก รายการ หนึ่งถึงยี่สิบสาม องค์ละสองร้อย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องค์ละสามร้อย มีส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ ส่วนนี้เป็นรายการเพิ่มเติมขึ้นมาคือรายการของสะสมนะครับ ผมดูว่าเป็นหยกขาวนะครับ เป็นมาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นยาง เป็นเขาใส่ยางยืดมาอย่างนี้ ก็จับแล้วก็เย็นๆดีนะครับ นี่นะครับ แต่ความรู้ผมนี่อาจจะเป็นหินหรือเป็นหยกนี่ผมไม่ทราบนะครับ แต่นี่ก็เอาที่ สามร้อย บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นรายการของสะสมนะครับ ครบนะครับ ยี่สิบหก รายการกันหนึ่งของสะสมช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ